รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์กับช่วงแรกชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์วันนี้เปิดรายการด้วยการแสดงของวงเฉพาะกิจที่เป็นเหล่าขุนพลกีตาร์ฮีโร่ระดับตำนานของประเทศไทยมาให้เกียรติกับทางรายการชิงช้าสวรรค์ในวันนี้ครับกับบทเพลงหนุ่มบ่าวสาวปาน
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไอ้ไข่นุ้ยลูกทักษิณรูปหล่อไม่ชอบเพลง hardcore ชอบเพลงคาราบาวได้แฟนเป็นเด็กแนวสายเดียวก็อยู่กันเดียวเดียวก็ออกลายน้ำเน่า บอกอยู่กันไปก็อดตายเปล่าเปล่าเบื่อแล้วคาราบาวอยากเจอโมเดิร์นด็อก
คนจนก็เลยไม่ยิ่งใหญ่น้ำตาตกในรักมาสุดราวสัญญาหน้าฝนมันเก่าหัวควายต้องเศร้าสาวเจ้าล้างบาง
สาวจันน้องนางจากบ้านนามาเสี่ยงดวงชะตาเพื่อจะเจอโชคดี จบมสามยังไม่ข้ามมสี่เลือกอาชีพสตรีขายบริการเป็นบ้านเล็กของเสียใหญ่เสียไม่เข้าใจทำไมเลยชอบเพลงปานมันด่าผู้ชายหลายใจทั้งวันเสียชักรำคาญเลิกกันดีกว่า
ผู้หญิงทุกคนเอาแต่ใจน้ำตาตกในปรบมือข้างเดียวเรื่องง่ายๆที่ผู้ชายไม่รู้แต่ผู้หญิงเขารู้ผู้ชายไม่เกี่ยว
หนุ่มบ่าวสาวปานหนุ่มบ่าวกับสาวปานสองกายหัวใจเดียวกันรวมสร้างตำนาน รักทรหด
สวัสดี ครับ
สวัสดีค่ะ
มามาเชิญข้างหน้าเลยเชิญทั้งสองท่านด้วยมานี่เลยครับนี่เลย
แนะนำตัวหน่อยไหมคะว่าใครเป็นใครกันบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
พี่โชอ้นนะบางช้างจาก The Fox ครับ
เออขอบคุณครับสวัสดีครับอันนี้ โอลานโปรเจกต์ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
แนะนำกันเองเลย
เอาเลย
เจนนิเฟอร์ครับน้องเจนนิเฟอร์
สวัสดีค่ะ
พี่ชอเอนะบางช้างค่ะ
พี่โน้ตเชิญยิ้ม
ครับผม ส้มเช้งสามชาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องจีครับ
เอาค่ะนี่ก็เป็นทีมค่ะ
เดี๋ยววันนี้อยากรู้
ครับ
ทำไมถึงโอ้โหบิ๊กเลยมารวมตัวกันได้ยังไง
ผมงงมากครับ
ที่มาเล่นก็เพราะว่าเราจะเล่นไปงานคอนเสิร์ตวันเกิดของคุณแอดคาราบาวครับ
คอนเสิร์ตวันเกิดพี่แอด
เอ่อ Rock Never Die
เออกินลม
Ever Dance
กิน กินลมชมบาว
กินลมชมบาว
กินลม
ประมาณว่าควายคือคาราบาวก็ยังไงก็ยังเล่นดนตรีอยู่ Ever Dance ลึกๆของแอดคาราบาวก็คืออยากจะรวมพรรคพวก พี่ๆเพื่อนๆนะครับให้มาพบปะกันนะครับประมาณนั้นนะครับและที่สำคัญผมว่าแอดคาราบาวมีพื้นฐาน rock and roll อยู่ด้วยในตัวนะครับ
แต่ย้ำอีกสักครั้งนะคะคอนเสิร์ตกินลมชมบาวเนี่ยมีในวันเสาร์ที่เก้าพฤศจิกายนจังหวัดชลบุรีค่ะ
ที่สัตหีบฮะที่สัตหีบ
คือทั้งหมดเนี่ยเป็นแขกรับเชิญพิเศษของพี่แอด
มีพี่แหลมมริสันกิติกีตาร์ปืน
โอ้โห
เอกมัน
เอกมัน
เอกมันมือกลอง
ครับ
ที่ตีสองกระเดื่องแล้วตูดไม่ติดโต๊ะเลยเนี่ยนะ
นั่นแหละ
เมื่อกี้บอกว่ารวมกันแล้วเนี่ยบอกอายุเยอะแต่จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยนอกจากมีอายุเยอะแล้วยังมีอายุน้อยๆมา
มีโชว์พิเศษให้เหมาะกับประถมคอนเทสต์ของเราด้วย
ใช่ใช่พอดีมีประถมคอนเทสต์ผมก็มีของผมมาเหมือนกัน
ก็มีประถมเหมือนกันเหรอ
มา
อ้าวปรบมือปรบมือ
โอ้โหหล่อมากเลยอ่ะ
ชื่ออะไร
แนะนำตัวครับ
ผมชื่อฮันเตอร์ค่ะ
ฮันเตอร์อายุกี่ขวบคะลูก
เจ็ดขวบค่ะ
เจ็ดขวบ
โอ้มารายการ
ลูกหน้าตาแบบนี้มากเลย
คือน้องฮันเตอร์เนี่ยเป็นลูกพี่โชอ้น
ครับ
วันนี้จะมีโชว์พิเศษอะไรคะน้องฮันเตอร์คะ
เพลงอะไรครับ
กินตับค่ะ
เพลงของใครเนี่ย
พี่เท่งค่ะ
เอาไปชมกัน
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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  ตัวพี่ชอบกินตับหวานและตัวน้องมัดชอบทานตับไก่ตับมั่วตับสู้ตับแต่ชั่วโมงแรงเนาะแต่ทำไมตับหวานแล้วสดใจไหมตับหวานแล้วสดใจไหมตับหมูตับไก่ให้น้องกินตับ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  ตัวพี่ชอบกินตับเด็ก
ขอบคุณ
จับเด็กเลย ยังจับเด็กอยู่เลยอ่ะโอ้ยโอ้ยเขินนะลูกอ่ะ
กำลังมันอยู่เลย เสียดายลูกจ๋า
วันนี้มาวันนี้เขินเขิน
เวลามันถูกจำกัดมันเหลืออีกนิดเดียวเอง
ให้มาประกวดในช่วงของเราไง
มาเลยมาเลยได้เลย
มาได้ประถมคอนเทส ต้องย้ำอีกสักรอบหนึ่งนะคะว่าคอนเสิร์ตคาราบาวของเราเนี่ยคือกินลมชมบาววันที่ เก้า พฤศจิกายนนะคะที่สัตหีบชลบุรี
เสาร์หน้านี้เลย
เสาร์หน้าเลยนะคะไปกันให้ได้นะคะเพราะว่ามีการรวมตัวกันอย่างมากมาย
ค่ะ
ครับ
ศิลปินในตำนานเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะโน้ตขา
ค่ะ
หาไม่ได้แล้วครับที่เขาจะไปรวมกันอย่างนี้
พี่โน้ตจ๋า
จ๋า
ตอนนี้ปฐมคอนเทสต์กำลังจ่อคิวแล้วค่ะพี่ตอนนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลย
อ่ะ
อ่
นะคะเดี๋ยว
ขอบพระคุ
า
เจอกันวันคอนเสิร์ต
ณคร
วง The Fox
เสาร์หัน้านะคะ
บขอบพระคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณพี่โอขอบคุณพี่เอขอบคุณพี่เจนนิเฟอร์ค่ะขอบคุณน้องฮันเตอร์
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
และต่อจากนี้ไปจะเข้าสู่ช่วงชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์กับการค้นหาสุดยอดแชมป์เยาวชนชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์และโรงเรียนใดที่ได้ครองตำแหน่งดังกล่าวก็จะได้รับถ้วยรางวัลจากทางรายการพร้อมทุนการศึกษา หนึ่งแสน บาทครับ
ค่ะและก็พิเศษยิ่งกว่านั้นค่ะโรงเรียนที่เป็นแชมป์แล้วก็รองแชมป์ประถมคอนเทสต์นะคะจะได้รับทุนการศึกษานะคะจากคุณตันภาสกรนาทีเพิ่มหนึ่งเท่าโดยโรงเรียนที่ชนะนะคะรับเพิ่ม
ครับ
หนึ่งแสน บาทเป็น สองแสน บาทส่วนรองแชมป์นะคะก็รับเพิ่ม สามหมื่น บาทเป็น หกหมื่น บาทไปเลย
ก็ต้องขอขอบคุณคุณตันมากๆเลยนะครับและจากการแข่งขันที่ผ่านมาอย่างเข้มข้นทั้งเจ็ดโรงเรียนตอนนี้เรามาทวนบัลลังก์กันหน่อยครับโดยโรงเรียนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ว่าที่แชมป์อันดับหนึ่งมาอย่างยาวนานถึงสี่สัปดาห์นั่นก็คือโรงเรียนวัดสระแก้วจังหวัดนครราชสีมากับคะแนนที่ทำไว้สูงถึง เก้าจุดห้าเจ็ด คะแนน ส่วนบนบัลลังก์ที่สองที่นั่งมาถึงสี่สัปดาห์เช่นกันได้แก่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดต้นสนจังหวัดอ่างทองกับคะแนนที่ทำไว้ เก้าจุดสามศูนย์ คะแนนและตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของโรงเรียนสุดท้ายกับโรงเรียนชลประทานวิทยาจังหวัดนนทบุรีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงขวัญจิราทับศรี ชื่อเล่นชื่อน้องป้อน เป็นนักร้องของโรงเรียนชลประทานวิทยาค่ะ โรงเรียนหนูนะคะก็มาเป็นครั้งแรกก็รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่า มันเป็นครั้งแรกก็ได้นั่งบัลลังก์ ในตอนที่ประกาศผลว่าหนูได้เป็นรองแชมป์ประจำเทอม หนูก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าถึงยังไงหนูก็ได้มาแข่งในรอบแปดทีมสุดท้ายค่ะ หนูก็ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องชาวนนทบุรีทุกคน แล้วก็ พ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะไปพบกับโรงเรียนชลประทานวิทยาจากจังหวัดนนทบุรีกับบทเพลงสาวด่านช้างค่ะ
โอ้ โอ้พอแล้วผู้ชาย เขามีคนไกล ลืมคนไกลเคยสัญญา ลืมเขื่อนกระเสียวสินา ซ้อนท้ายกันมา เมื่อสุริยาจูบดิน พี่ไกลความรักเลือลาง หลงคนเคียงข้างสาวด่านช้างน้ำตาริน ลืมน้ำพริกกับยอดกระถิน พี่บิง สูงกว่าคืนมาบ้านเรา คืนนั้นแจ่มฟ้า สองคนเรามาเลาะแนวริมเขื่อนคลอเคล้า แต่คืนนี้ไม่มีดวงดาวต้นมันใบหม่อนคงเหงา เหลือเราคนเดียวว้า เว โอ้ พอแล้วผู้ชาย รักง่ายลืมง่ายชาติผู้ชายใจร้อยเล่ห์ ลวงสาวด่านช้างไขว้เขว สาวกรุงมาเท ควงเดินโก ขอ โม ทนา คืนนั้นแจ่มฟ้า สองคนเรามาเลาะแนวริมเขื่อนคลอเคล้า แต่คืนนี้ไม่มีดวงดาวต้นมันใบหม่อนคงเหงา เหลือเราคนเดียวว่า เว โอ้ โอ้พอแล้วผู้ชาย รักง่ายลืมง่ายชาติผู้ชายใจร้อยเล่ห์ ลวงสาวด่านช้างไขว้เขว สาวกรุงมาแท้ ควงเดินโก ขอ โมทนา
ขอกอดทีลูก เขากอดก่อนแล้วฝนเขากอดก่อนแล้ว
มากมาก
ขนลุกเลยอ่ะ
จำได้ไหมที่จำได้แม่นเลยคือว่าน้องป้อเนี่ยเวลาร้องชอบมองดิน
ค่ะ
มองมองล่าง
ค่ะมองพื้น
วันนี้เห็นไหมว่า
วันนี้มองพี่ฝนอย่างเดียวเลย
โอ้
ขนลุกเลยขนลุกเลย
ทำไมมันเร็วขนาดนี้อ่ะ
โอ้พัฒนาการ
พัฒนาการดีมากเลยนะพัฒนาเร็วมากเลยเป็นโรงเรียนสุดท้ายแล้วที่เข้ามาแข่งขันมีความกดดันไหมคะลูก
เร็วมากค่ะ
ก็มีความกดดันมากเลยค่ะ
ยังไงคะกดดันยังไงคะ
เพราะว่าเราเป็นโรงเรียนสุดท้าย เพราะว่าสองโรงเรียนนี้ก็
การสูง
เขาเก่งมากๆเลยค่ะ
โอ้
ก็ไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่าค่ะ
น้องป้อนค่ะขอกำลังใจเลยขอคะแนนครูฝนครูเบิร์ตเลยลูก
ก็วันนี้พวกหนูก็โชว์ได้เต็มที่แล้วค่ะ ผลจะออกมาเป็นยังไงหนูก็จะไม่เสียใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ
มั่นใจเลย
ค่ะพี่ฝนค่ะน้องป้อนวันนี้เป็นไงคะ
อ๋อวันนี้นะคะน้องป้อนแสดงให้เห็นเลยว่าสิ่งที่พี่ฝนป้อนให้น้องป้อนไปน้องป้อนเอากลับไปพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็ไปฝึกฝนในสิ่งที่ชอบคือเอ่อเสียงหลบสวยมากนะคะตรงนี้เนี่ย น้องป้อนต้องคงไว้ต้องรักษาไว้แล้วก็ต้องเพิ่ม เพิ่มคุณภาพของมันต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าเนี่ยอันนี้เสียงเรายังเด็กๆอยู่นะคะเดี๋ยวโตขึ้นเนี่ยพลังเสียงเราจะมีมากขึ้นเราจะควบคุมได้มากขึ้นแล้วก็มันจะเนียนมากขึ้นนะคะแล้วเขามีอารมณ์ด้วย เหมือน ต้นใบหม่อนคงเหงา เขามีเหงาอ่ะ
เอาจริงเลย
แล้ว
กระเสากระ
อ่ะ
กระเสาแต่กระเสากำลังดีค่ะอโนตคือไม่ได้เกินเด็กวันนี้น้องป้อนทำได้ดีหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบุคลิกหรือว่าการแสดงออกหรือว่าการสื่อสารกับคนดูคนฟังแล้วก็
เสาเขาเรียกลูกลูกอ่าฮะ
ในเรื่องของลูกคอลูกเอื้อนวันนี้มีครบค่ะไม่รู้เหมือนกันจะได้ขึ้นบัลลังก์หรือเปล่าเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาในเรื่องของโชว์ค่ะคุณเวิร์ค่ะ
เรื่องโชว์โดดเด่นที่สุดก็คือเรื่องรองพื้นแต่งหน้าก่อนแต่งหน้าดีตั้งแต่ดูมาแปดโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนที่แต่งหน้าสวยสวยที่สุดเลยกลมกลืนดีมากเลย
สวยสุดเนาะ
นะครับแล้วก็มาเรื่องเต้นนะครับเรื่องเต้นเนี่ยมันก็มีกระจัดกระจายบ้างมือไม้เท้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ที่ที่ที่อยากจะขอเอ่อแนะนำนิดนึงก็คือบางบางท่าบางท่ามันไม่มีเหตุผลอย่างลงไปนอนตัวตรงตึงแล้วก็ส่งมือดึงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับมันสามารถทำให้สุนทรียะได้มากกว่านี้ลงไปนอนแล้วอาจจะมีไขว้ขาหรือบิดตัวหรือมีลีลาลงไปนอนเฉยๆเลยแล้วก็ลงส่งมือถึงเพื่อนแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยมันมันดูทื่อๆไปนะครับแล้วก็บางทีเต้นเป็นภาพๆอยู่อย่างลักษณะยังไม่ค่อยเชื่อมโยงอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงวิ่งตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็ ก็ยังใช้คำเดิมนะดูแล้วกลมกล่อมกลมกลืนชื่นใจสวยงามเหมือนเดิมเลยครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ อันนี้นะเป็นโรงเรียนสุดท้ายนะคะในรอบสุดยอดแชมป์เยาวชนชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์แล้วนะคะดังนั้นขออุบคะแนนไว้ก่อน ช่วงหน้าค่อยมาประกาศกันนะคะว่าคะแนนเนี่ยจะสามารถขึ้นนั่งบัลลังก์แล้วก็เป็นคู่ชิงนะคะสองโรงเรียนสุดท้ายได้หรือเปล่านะคะพักอดใจรอสักครู่แล้วกลับมาพบกับชิงช้าสวรรค์ค่ะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า ชุดเครื่องนอนโตโต้ ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดตราหมอเสง อิชิตันกรีนที ยาเพียแคม นมข้นหวานและนมข้นจืดตราพาเลต สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี เชฟโรเลตเทรลเบเซอร์
กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะกับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ กับบรรยากาศที่ตอนนี้นะคะลุ้นกันน่าดูนะคะในรอบสุดยอดแชมป์เยาวชนชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์นะคะซึ่งถือว่าเป็นรอบของการตัดเชือกนะคะจากแปดโรงเรียนนะคะเราคัดเหลือแค่สองโรงเรียนเท่านั้นนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะบัลลังก์ที่หนึ่งและบัลลังก์ที่สองของเรานะคะมาสัปดาห์แรกก็นั่งตั้งแต่สัปดาห์แรกนะคะมาถึงสามสัปดาห์ด้วยกันแล้วนะคะนั่นคือโรงเรียนวัดสระแก้วจากจังหวัดนครราชสีมานะคะและก็โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดต้นสนจากจังหวัดอ่างทองค่ะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับน้องที่มีคะแนนนะครับนั่นคือโรงเรียนวัดสระแก้วนะครับ เก้าจุดห้าเจ็ด เนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับว่าเขานั้นจะเข้าไปชิงในตำแหน่งที่เป็นผู้นำที่หนึ่งหรือตำแหน่งที่สอง
ค่ะ
และสิ่งที่น่าลุ้นที่สุดนั่นก็คือจากเทศบาลหนึ่งวัดต้นสนจังหวัดอ่างทองน้องแจ็คอันนี้ลุ้นอยู่ตลอดเวลานะครับอ่ะมาลุ้นคะแนนกันเลยนะครับ และโรงเรียนชลประทานวิทยาจากจังหวัดนนทบุรี ทำคะแนนไปได้ เก้า จุด สี่ศูนย์ครับ น้องแจ็ค
เฮือกสุดท้ายนะคะน้องแจ็คนั่งมาสามสัปดาห์ด้วยกัน
ชลประทาน
โอ้โ
โอ้โห
มาเฉือนไปนะครับ
ห
เพียง ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านั้นนะคะพี่โน้ต
ร้องไห้เลยกระโดดตัวลอยเลยลูกโถแม่คุณ
อ๋อ ทำไมร้องไห้คะหนูได้เข้าไปชิงร้องไห้เพราะอะไรคะลูก
อ๋อ
รู้สึกดีใจค่ะ
โอ
ดีใจ
้
ประสบความสำเร็จครั้งนี้ถือว่าเป็นบันไดอีกขั้นหนึ่งหนูน้องป้อนอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษบ้าง
อ่า
ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกคนค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่พี่ทีมงานทุกคน แล้วก็ขอขอบคุณพิธีกรทุกคน แล้วก็ขอขอบคุณ
โอ้ขอบคุณเยอะจังเลยลูก
ท่านคณะกรรมการที่ให้คำสอนของพ้วกหนูค่ะ
โอ อันนี้สำคัญสำคัญ
โอ
ขอบคุณค่ะ
โอ้้สำคัญเลย
ไปคุยกับคนบ้านผมหน่อย
ครับ ครับไม่ได้เราต้องไปคุยกับเขาไม่ต้องเดินหรอกพี่นั่งยืนเถอะ
โอ้นี่เราก็เอ็นดูนะ
อ่ะแจ็คบอกความรู้สึกหน่อยครับ
ก็เสียใจอยู่นิดหน่อยครับ เพราะโรงเรียนหนูก็ทำได้ดีมากครับ
โอ
อื้ ม
ไม่ได้เข้าไปแข่งกับขิมแล้ว มีอะไรบอกขิมไหม
ขิมสู้ๆนะ
อ่า
เออ
อยากจะขอบคุณใครบ้าง
ก็ขอขอบคุณผอ.สมานวิหกรัตน์นะครับ ที่ช่วยในการสนับสนุนและก็ผู้ปกครองทุกท่านครับ
อืม
ถ้าถามครูว่าวันนี้มีใครแพ้ไหม ครูว่าไม่แพ้ นักเรียนชนะใจครูค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะคุณครูขาถูกต้องเลยค่ะ
อืมถูกต้องค่ะ ดังนั้นค่ะวันนี้ค่ะโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดต้นสนจากจังหวัดอ่างทองนะคะรับทุนการศึกษาจากมาม่าชุดเครื่องนอนโตโต้จักรยาน แอล เอ และก็รถยนต์เชฟโรเลตนะคะมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทค่ะ อาจจะไม่ได้เจอหล่อน้อยบนเวทีนี้แล้วนะเจอบนเวทีมัธยมเลยนะแจ็คนะมาใหม่นะลูกนะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะล
โอ้ยขอให้ตั้งเป็นหล่อน้อยนะ
ูก อืม
ไม่เป็นไรนะ คราวหน้าพี่ก็คงไม่ได้มาแล้วล่ะ พี่จบแล้วนะ สู้ๆนะ
ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกโรงเรียนที่ต้องกลับบ้านไปก่อนนะครับ และจากการแข่งขันมาทั้งหมด แปด โรงเรียน ตอนนี้เราก็ได้ สอง โรงเรียนที่จะเข้าไปชิงแชมป์กันแล้วล่ะครับ โดยโรงเรียนแรกนั้นก็คือ โรงเรียนวัดสระแก้วจังหวัดนครราชสีมา ด้วยคะแนน เก้าจุดห้าเจ็ด คะแนน ส่วนบนบัลลังก์ที่ สอง โรงเรียนชลประทานวิทยาจังหวัดนนทบุรี กับคะแนนที่ทำไว้ เก้าจุดสี่ศูนย์ คะแนน สัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้เด็ดขาด ตอนนี้พักกันสักครู่ครับ